สำ เหมือน เหมือนบ้านเราไหม เจ็ด แปดเก้า อืมมัน อยู่อั่นโรงเรียนมีกีฬาสีบ่จ้า บ่เป็นหยังเด้อจ้าน้องอ้อยสู้ๆ ทุกคนสู้ยากจะไปเร็วกว่าสองชั่วโมงเนาะ บ้านเฮามันสิสามชั่วโมงเร็วกว่าจากนี่ ทางเจ้าของอยู่มันน่ะ สัญญาณเฮาบ่ค่อย ก็เฮ็ดตามหน้าที่ ตื่นมาก็ ส่งงานส่งคลิป ภาพนิ่ง ก็โดนโดนเราสิได้ออกไปข้างนอก ถ้าน้องเพิ่นไปธุระเราก็ได้ไปนำเพิ่นอยู่ นั่น ตลาดอันนั้นคนไทยอยู่อั่นอยู่ดูไบ ไปซื้ออั่นเราได้ขี้เหล็กมาแต่เราบ่มีน้ำยานาง มันเครื่องมันก็บ่ค่อยมีหยังเนาะผักอีตู่ผักอีหยังก็บ่ค่อยมี ก็สิใส่ผักชีลาวมันมีผักชีบ้านเราอยู่ อั่น เมื่อวานนี้มันสัญญาณบ่ค่อยดี เน็ตก็บ่ค่อยอำนวยปานใด หลายๆ เข้ามาหาเข้ามาแวะทักทายเรา เราสิได้ไปไร่ไปอิหยังอยู่ข้างนอกเราสิได้ไปโน่นนี่นั่นว่าเรา เวลาเราไม่ค่อยมี มีก็ ตากผ้าตากแพรนำหน้าต่างก็บ่ได้เดะเธอมันมีแต่แนวผิด เฮ็ดหยังมันบ่คือบ้านเราเดะ อ้อยบอก เสียงเพลงดังมากงานกีฬา ขอบคุณค่ะน้องอ้อย ไม่เป็นไรน้องอ้อยทำปัญหามันคือถ้าเฮาสัญญาณบ่อน บ่ดีนี้นักเลยเฮาอยากไล่เฮาอยากเก็บเวลาอีหยังมันก็ยาก มันเย็น ไปสิเย็น หมกไว้หมกปลาไว้ เออ โอเคเพื่อนโอเคไปอาบน้ำเอาหยังเด้อขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนเด้อ ที่เข้ามาพูดคุยนำไปอาบน้ำเฮ็ด ขอบคุณมากค่ะ ขึ้นไม่ขึ้นนั่น สองสามมือสวย ทันเพิ่นบ่นี่นะ สวัสดีเพื่อน สัญญาณเฮาบ่ค่อยดีปานใดเฮาก็ สวัสดีค่ะแฟมิลี่ลอย สวัสดีค่ะ น้องยลดาคนสวยคุณน่ะน้องเพิ่นมาอั่นแวะ วิดีโอคลิปสั้นอีหยังสิ เฮาถึงว่า อันคุยอยู่อั่น มันมีปัญหาอันเรื่องอัน เวลามันหายแม่น้องน้องยนพี่ก็เลยว่าเออจักสิคุยกับไผจั่งใดโลกเลกอยู่เบิ่งอัน ที่บ้านพี่เขาก็ทำกัน <laughs> กีฬาสีกันเหมือนกัน งั้นนั่นนี่ ถวาย ไปแม่เพื่อนไวไฟมันสัญญาณมันไม่ค่อยดีเลยเนาะ ขอบคุณพี่แฟมิลี่ลอยนะคะ พี่เนตรนะคะ ที่เข้ามาแวะ อยู่ห้องมันเฮาไปเฮ็ดคลิปคือกัน แทบจะไม่มี คอนเทนต์อะไรที่แบบ <laughs> น่าดึงดูดเนาะ มีกีฬาสีคือกันเป็น เช้ายังรู้เลยว่าเหมือนหายใจบ่ค่อยสะดวก อากาศมันเย็นไหม จากปกติบ่ค่อยหนาวเนาะทางนี้นะ รักรักค่ะฮักหลายๆ คิดฮอดเด้อค่ะเด้อ ดูแลเจ้าของ อากาศทางพุ้นหนาว ทางอินเดียมัน เก้าโมงก็แสดงว่ามันสองชั่วโมงครึ่ง บ่โลกเลขปานใดมีหมู่มาแน่จักหน่อยละ อันก็ของอัน
You know life na.
อ๋อ อะไรแม่เพื่อนไวไฟมันสัญญาณมันไม่ค่อยดีเลยเนาะ ขอบคุณพี่แฟมิลี่ลอยนะคะ พี่เนตรนะคะ ที่เข้ามาแวะ ทุนนะ เช้ายังรู้เลยว่าเหมือนหายใจบ่ค่อยสะดวก อากาศมันเย็นไหม จากปกติบ่ค่อยหนาวเนาะทางนี้นะ อยู่ห้องเหมือนเฮาไปเฮ็ดคลิปคือกัน แทบจะไม่มี คอนเทนต์อะไรที่แบบ น่าดึงดูดเนาะ ทางอินเดียมัน เก้าโมงก็แสดงว่ามันสองชั่วโมงครึ่ง แค่มาแวะพี่ก็ดีใจแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าน้องอ้อย เราทำไม่ผ่านการสร้างรายได้ เขาก็สิ หมดสิทธิ์บ่หรือจั่งใดก็ก็หลายคนเว้า เขาก็เลยแบบว่าโอ้ย คือยากแท้เนาะ ไปหาอันพี่เนตรเพิ่นอยู่ เห็น แล้วอันเบิ่งให้ เอาเบิ่งหลังบ้านให้มันเป็นจั่งใด แต่บ่ได้ตามกำหนดกฎเกณฑ์เขาเจ้ามันก็ยากอยู่ ก็เหมือนเขาให้เราหกสิบวันอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าเราเฮ็ดไปบ่ถึงนี่นั่นไปลางเทื่อคลิปเข้าฮอดบ่ถึง impression ก็บ่ถึง การเข้าถึงก็บ่มี บาง คงตาเพื่อน ขอบคุณหลายๆฮักฮักฮักหลายๆรักรัก เพื่อนเลย เหมือน เหมือนบ้านเราไหม เจ็ด แปดเก้า อืมมันดูมาร์เก็ตอยู่ข้างล่าง ก็เฮ็ดไป ทอมีหั่นล่ะเมื่อวานนี่ต้มข้าวต้มปลา กินตำแซลมอนเมื่อวานนี่ตำมัน บอกว่าเอ้ยอ้ายเราซื้อหยังเนาะมื้อมื้อวานนี่ยังได้เว้าอยู่พุ่นน่ะเราอยู่สปปลาวพุ่นเด้ เรา สปปลาวทั้งพุ่นนั่นสำบายดีเนาะจ้ะเนาะ อากาศเป็นจั่งใดแน่จ้ะค่ะอืมเพิ่งเปิด ขอบคุณค่ะพี่เนตร